โคมาแล้ว
ไม่รู้ว่า
เอา ว่า
อ่ะจังหวะที่มึงต้องพูดแล้วล่ะ
ไปรับชมกันเลยครับ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
ฉากที่นี่ป่ะที่กำลังคิดถึงแล้วจะส่งข้อความแล้วมาเจออยู่ข้างหลังสระน้ำสระน้ำ
พี่คมครับ ผมขอถ่ายรูปห้องส่งให้เพื่อนดูได้ไหมอ่ะ
อ๋อ ฉากที่หึงฉากหึงอะ
ถ่ายทำไมอ่ะ
เพื่อนผมขอดูรูปห้องที่พักอะครับ
เพื่อนคนไหนอ่ะ
คนที่รออยู่กับผมวันที่โรงเรียนเลิกเร็วอะครับ
พี่ขอดูหน่อย
ที่เขาแซวกันว่าหึงสะกดอย่างนี้นะคะ หล่ออะพี่กันน่ะหล่อ
นี่ครับ ผมไม่มีอะไรปิดบังพี่คมอยู่แล้ว
พี่น่ารักอ่ะ
เพื่อนโทรมา
หน้าตึงมากพ่อตึงมาก
โทรมาทำไมนะ
ไม่รับสายเพื่อนเหรอ
ไม่ครับ คือตีชอบคุยยาวอ่ะ แล้วก็พี่คมจะนอนแล้วด้วย เราไปนอนกันไหมครับ
ก็ดี ใบบุญเป็นเด็กอ่ะ ต้องนอนเร็วๆอ๋อ
พี่กันหล่อมากอ่ะ
แล้วก็ พี่ว่าเราอ่ะ อย่าไปสนิทกับเพื่อนคนนี้ให้มันมากนะก็ดีนะ
เฮ้ย ห่วงก็บอก
ทำไมเหรอครับ
บอกไปบอกน้องไป บอกน้องไป
ไม่มีอะไรอ่ะ พี่คงคิดมากไปเอง
ครับ ผมต้องเชื่อใจพี่คมอยู่แล้ว
เธอมันไม่ได้อยู่ในซีรีส์นี่ cut ค่ะ cut ค่ะ
เดี๋ยว